ราช โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือ พสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญ พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัย ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา
เกิดความสงบ
ร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้
ห้าธันวาคมสอง
ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์และประทานพร
ประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พสกนิกรชาวไทย
แก่พสกนิกรชาวไทย
ตลอดจิรัตติกาลเทิน
ตลอดจิรัติกาลเทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โคมร่วมกันนะครับที่บริเวณลานด้านหน้า พญานาคนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ พ่อขุนงำเมืองนะครับ ซึ่งจะมีการปล่อยโคมครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงประมาณเวลา แล้วค่ะสมเกียรติจะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวหลังจากถ่ายภาพณจุดนี้แล้วนะครับจะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ